สวัสดีครับ ผมเจน XCMG OCR Thailand นะครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ตอนนี้เวลาเที่ยง สี่สิบห้า นาทีนะครับ ก็ผมยืนอยู่พื้นที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับ อยู่ที่สำนักงานใหญ่ของบริษัท โอ ซี อาร์ นะครับ หรือผู้แทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ XCMG นะครับ แล้วก็ชวิงนะครับ ก็ด้านหน้าที่ผมถ่ายอยู่นี้นะครับ ก็จะเป็นรถตักเวทใหญ่นะครับ ก็มี เอ็กซ์ ซี เก้าหกแปด เก้าห้าแปด นะครับ ดูตูดก็รู้นะครับ ตัวใหญ่มาก ตัวนี้นะครับ น้ำหนักอยู่ประมาณ สิบเจ็ด ตันนะครับ ก็ถือว่ารับงานหนักงานเหมืองนะครับ โทรมาหาผมได้เลยนะครับ ตัวนี้เราเริ่มดาวที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ส่วนใหญ่นักธุรกิจกลุ่มเหมืองนี่ซื้อสดหรือแบ่งจ่าย สิบสอง งวดนะครับ ไม่มีดอกเบี้ย นี่ครับ ผมให้ชมโดยรวมนะครับ นี่ครับพอดีวันนี้ผมมาประชุมนะครับเนี่ยสังเกตนะครับ นี่รถมีเยอะครับ วันนี้รถเซลล์ครับ ก็ฝ่ายขายของเรานะครับ วันนี้ก็ทั่วประเทศมีอยู่ประมาณ สิบสอง ท่านนะครับ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบ ท่านนะครับ ก็มีรถอยู่ สิบ คันนะครับ ในนี้มีผมหนึ่งคันนะครับ แล้วก็นี่ฮะ ตัวนี้เป็นรถโมบายที่รถเครนโมบายนะครับ ที่พร้อมจำหน่ายท่านนะครับ นี่เลยฮะ เอ็กซ์ ซี ที หนึ่งสามศูนย์ หนึ่งร้อยสามสิบ ตันนะครับ ทีมงานท่านใดมีงานหนักๆ ยกสะพาน ยกทางด่วนนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ เรามีราคาพิเศษอยู่สามรุ่นนะครับ เป็นรถโมบายมาจากประเทศจีนนะครับ ก็มีรุ่น ห้าสิบ ตัน ราคาพิเศษนะครับ แล้วก็รุ่น หนึ่งร้อย ตัน ตัวนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ ตันนะครับ แล้วก็นี่ฮะ ข้างในมีรถเครนมากมายนี่ครับ เดี๋ยวช่วงพักเที่ยงเดี๋ยวผมพาเดินชมหน่อยนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ ตรงนี้แผ่นปูนนะครับ ตัวนี้แผ่นปูนแบบโมบายนะครับ ก็นี่ฮะก็มีตัวมิกเซอร์นะครับ แล้วก็แผ่นปูน ส่วนใหญ่พวกนี้อ่ะตัวนี้ไม่มีล้อนะครับ ไม่มี mobile นู่นฮะ mobile จะเป็นเนี่ยให้ดูแบบเทียบนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นแผ่นปูนแบบติดตั้งนะครับ ตัวนี้ขนาดครึ่งคิวหรือหนึ่งคิวไม่แน่ใจเหมือนกัน ต้องดูสเปคข้างบน ไม่กล้าขึ้นนะครับตอนเที่ยง ส่วนตัวนี้เป็นแบบ mobile นะครับ ก็ถ้าเป็น mobile ก็จะมีล้อสังเกตได้ครับนั่นแหละฮะ นี่ครับ ทีมงานท่านใดสนใจแผ่นปูนของชวิงนะครับ จับมือกับ XCMG ติดต่อผมมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก นะครับ ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ แล้วก็ตัว หนึ่งร้อย ตันอยู่นี่เลยครับ แสดงว่าเรามีรถพร้อมโชว์นะครับ ทีมงานท่านใดสนใจตัว ห้าสิบ ตันโมบาย เอ็กซ์ ซี ที หนึ่งร้อย ตันนะครับ แล้วก็อีกตัวนุ้งหนึ่งร้อยสามสิบ ตันนะครับ ติดต่อผมมาได้นะครับ โทรเข้ามาเลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก เรามีราคาพิเศษให้นะครับ แล้วก็เขาเรียกอะไร ผ่อนดาวตามใจท่านนะครับ ก็ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นก็คือใช้ฟรี หนึ่งร้อยห้าสิบ ผ่อน โดยที่ไม่ต้องผ่อนนะครับ ก็แบ่งจ่ายดาวอย่างเดียวนะครับนะฮะฝั่งนู้นก็จะเป็นรถตักเข้าใหม่นะครับ เดี๋ยวผมซูมเข้าไปดูนะครับนั่นฮะดูเหมือนหุ่นยนต์เลยนะครับ แล้วก็รถตักเข้าใหม่รอประกอบแล้วก็มีรถเก๋งต่างๆนะครับ จุดนี้จะเป็นงานซ่อมนี่ครับโรงซ่อมใหญ่ที่สุดของเรานะครับ แล้วก็จะเป็นรถเครนนะครับ ก็ตอนนี้เรามีตั้งแต่ สิบหก ตัน ยี่สิบห้า ตันนะครับ สามสิบ ตัน สามสิบห้า ตันนะครับ แล้วก็รถตักเรามีทั้งรถน้ำมันและก็รถไฟฟ้า ทีมงานท่านใดสนใจมองหาอยู่ก็โทรมาหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ แล้วก็นี่ครับ รถเตรียมขึ้นนะครับ เดี๋ยววันจันทร์นี้ผมเตรียมส่งมอบรถตักให้พี่พี่แลนะครับ รุ่น เอ็กซ์ ซี เก้าสามแปด นะครับ พี่แลนี้แกรับ หนึ่งแปดหก ของผมไปหนึ่งคันแล้วนะครับ เกือบครบปีพอดี พอดีปริมาณงานแกเพิ่มเมื่อก่อนแกตักวันนึงประมาณ หนึ่งถึงสาม พ่วง ปัจจุบันนี้มากสุดประมาณ สิบห้า พ่วง ใช้ หนึ่งแปดหก เอาไม่อยู่ครับ งานหนักเกินก็เลยผมแนะนำเป็นรุ่น สองสองศูนย์ หรือรุ่น เก้าสามแปด นะครับ แต่ผมให้ข้อมูลไว้นิดเดียวก็คือ ถ้าเป็นรุ่น เก้าสามแปด บุ้งกี สามคิวเนี่ย จะใช้เวลาตักต่อหนึ่งพ่วงโดยที่ไม่จัดประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ เนี่ยฮะรุ่น เก้าสามแปด บุ้งกี สามคิว จะเป็นกลุ่มนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูนิดนึงเนี่ยฮะที่นี่เป็นชุดประกอบนะครับ แล้วก็รถที่ใช้นะครับ นี่เลยครับ ตัวนี้ครับ เอ็กซ์ ซี เก้าสามแปด นั่นละโลโก้อยู่นั่น เก้าสามแปด ที เอส นะครับ แขนยาวยกด้วย สี่จุดหกเจ็ด เมตร บุ้งกี่สามคิวนะครับ จุดนี้เลย คันนี้ใช้เวลาตัก ปาล์มหรือผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร ต่อหนึ่งพ่วงประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ ก็ ไม่รวมจัดนะครับนี่ฮะ เยอะแยะมากมาย ทีมงานท่านใดสนใจมองหารถตักอยู่ โทรมาหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้ามาชมรถ ดัมเปอร์หน่อยนะครับ นี่เป็นรถ เกรดนะครับ รถบด นะครับ ก็เป็น เอ็กซ์ เอส หนึ่งหนึ่งสาม นะครับ แต่ของเราเราไม่มีแบบ หัวหัวเปล่าที่ไม่มีแอร์นะครับ เรามีแอร์เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ทีมงานท่านใดสนใจก็ติดต่อผมมาได้ น้ำหนักตัวนี้ weight อยู่ประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า ตัน นะครับ แล้วก็ ถัดไปก็นี่เลยฮะ รถดัมเปอร์ ตัว เอ็กซ์ ซี เอ็กซ์ จี หนึ่งศูนย์ห้า นะครับ รุ่นใหญ่มาก นี่ครับ นี่มีพ่อเท่าด้วยครับรุ่นนี้ รถรุ่นนี้น่าจะอายุประมาณ สิบ ปีนะครับ XCMG แซด แอล ห้าสิบ จี นะครับ บุ้งกีตัวนี้น่าจะเป็น ห้า คิวนะครับ ก็ใหญ่มากครับ ใหญ่มากก็ใช้มานานครับ นี่ครับ แล้วก็มี ตัวนี้มี เอ็กซ์ ซี เจ็ดห้า อยู่หนึ่งคันนะครับ ของเราบอกตรงว่าเราไม่ได้จัดไฟแนนซ์เองนะครับ ถ้าทีมงานท่านใดสนใจซื้อสดแบ่งจ่ายก็โทรมาผมได้เลย เรามีราคาพิเศษนะครับ มีรถพร้อมส่งมอบ X E หนึ่งสามห้า สี่ นะครับนู่นเลยฮะจุดนู้น ก็มีสต็อกอยู่นะครับ ตอนนี้เรามีสต็อกราคาเดิมนะครับ ยังไม่เพิ่มราคา แต่ถ้าปัจจุบันนี้ถ้าสั่งเข้าใหม่ราคาขึ้นแล้วนะครับ ทีมงานท่านใดสนใจ XCMG นะครับ ที่จำหน่ายโดย โอ ซี อาร์ โทรมาหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก นะครับ แล้วก็นี่ฮะ เอ็กซ์ อี สองหนึ่งห้า สี่ นะครับ ก็นี่แหละ ตัวนี้ก็ยังราคาเดิมนะครับของเรา หลายท่านหลายที่เขาขึ้นราคาแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้เรายังค่าราคาเดิม บุง บุงกี ใหญ่ครับ ไม่เอี่ยมครับ ทีมงานท่านใดสนใจรถประเภทไหนนะครับ หรือรถตักคันเล็กสุดนี่แหละ แอล ดับเบิลยู หนึ่งห้าหก เอฟ วี นะครับ ก็ ทีมงานท่านใดสนใจรถตักหินดินทรายรุ่นนี้ ตอนนี้เราเหลือแค่ สิบสอง คันเท่านั้น ณ วันนี้วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ผมมาประชุมที่บริษัทก็ เจ้านายบอกว่าเหลือ สิบสอง คันแล้วนะครับ หลังจากนี้ ราคาจะขึ้นจากเมืองจีนนะครับ ก็เราจะนำ แอล ดับเบิลยู หนึ่งหกศูนย์ เอฟ วี มาแทนนะครับ แล้วก็ราคาขึ้นประมาณ ตามราคาที่ขึ้นมาจากประเทศจีนนะครับก็ทีมงานท่านใดสนใจโทรมาหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก นะครับแล้วก็ ส่วนรถรุ่นอื่นไม่ว่าจะเป็น รถตัก แอล ดับเบิลยู หนึ่งห้าหก เอฟ วี หนึ่งแปดหก นะครับ แอล ดับเบิลยู สองศูนย์ศูนย์ แอล ดับเบิลยู สองสองศูนย์ นะครับหรือ พวก ก็เรียกอะไร ซี ดี เก้า นะครับ เอ็กซ์ ซี เก้าสามแปด เก้าห้าแปด เก้าหกแปด ไม่ว่าแขนสั้นแขนยาวโทรมาหาผมได้เลยนะครับ แล้วก็พิเศษตอนนี้เราก็มีรถตักไฟฟ้า พลังงานสะอาดนะครับโรงงาน โรงปาล์ม ธุรกิจไหนที่มี โรงไฟฟ้าส่วนตัวนะครับประหยัด พลังงานนะครับเท่ากับว่าเอาราคาผ่อน บวกราคาน้ำมันมาผ่อนรถตักไฟฟ้าของเราได้เลย เพราะหนึ่ง ราคาน้ำมัน ไม่ต้องซื้อนะครับ แล้วก็ถึงราคาจะสูงแต่ก็เปรียบเทียบกับรถ ตักของ ญี่ปุ่นหรือรถตักของ ยู เอส เอ นะครับราคาก็ใกล้เคียงกันนะแถมของเราไม่ต้องใช้น้ำมันด้วย รุ่น เก้าห้าแปด เก้าหกแปด นี่ ต่อหนึ่งชั่วโมงใช้ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ลิตรนะครับก็ต้นทุนจะสูงหน่อย นี่แหละ แล้วก็ นี่ครับ รถ ทีมช่าง นี่ฮะดูได้เลยนะครับ ท่านซื้อรถ ไม่ว่าผลิตภัณฑ์รุ่นไหนจาก โอ ซี อาร์ นะครับที่จำหน่าย XCMG เราจะมีรถโมบายแบบนี้นะครับเข้าไปหาท่านถึงบ้านไม่ต้องนำรถเข้ามา ยกเว้นงานหนัก งานหนักเราจะนำรถไป เทรลเลอร์ไปบรรทุกมาเองนะครับก็คลิปนี้ผมปล่อยยายหน่อยนะครับเข้ามาเยี่ยมชมเดี๋ยวผมจะไปถ่ายเป็นละรุ่น โหลดลง YouTube ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็นี่นะ ที่อยู่บริษัทผมนะครับพื้นที่บางละมุงชลบุรี เลยจากมุมนี้ไปนิดนึงครับก็จะเป็นด่าน ทางด่วนพิเศษบางละมุงชลบุรีนะครับถ้ามาจากกรุงเทพก็ลงทางด่วนพิเศษบางละมุงชลบุรีก็ยูเทิร์นมา เข้าขวานะครับยูเทิร์นขวามาแล้วก็ อยู่ซ้ายมือเยอะเข้ามาแล้วนะครับก็ทีมงานท่านใดสนใจ รถตักหรือผลิตภัณฑ์อื่นใดของ XCMG และก็ต้องการซื้อรถ ตักกับผมนะครับโทรมาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทย คลิปนี้ขออนุญาตจบแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามผมทุกคลิปเลยนะครับไม่ว่าท่านอยู่จังหวัดไหน ภาคไหน ติดต่อผมมาได้นะครับผมพร้อม ไปหาท่านทุกที่นะครับหากท่านจะซื้อจริงๆนะครับก็ติดต่อผมมาได้เลยไม่ว่าจะซื้อสด แบ่งจ่ายไม่เกินสิบสองงวด ไม่มีดอกเบี้ย หรือผ่อนไม่เกินสิบแปดงวดก็ติดต่อผมมาได้นะครับ เอกสารเดินบัญชีปกติครับ ก็ตรวจเช็คเครดิตบูโรนิดหน่อยนะครับนี่ฮะ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณมากครับผม